วัสดีค่ะ เพนเองค่ะ และนี่คือช่องเป็นบอทช่องที่จะมาแชร์ความรู้เรื่องการใช้ Power Platform อย่างง่ายๆสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเริ่มเขียน Power Fx ยังไงดี Power Fx นะคะจะเป็นสูตรที่เราเขียนในตัว Power App นะคะ ก็อันนี้จะมีคำถามจากเพื่อนๆทางบ้านเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นคำถามที่เพื่อนๆถามมานะคะ ก็คือเขามีfield หนึ่งอยู่นะคะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่า Incoterm แล้วก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิด Incoterm ตัวนี้เป็น DAP หรือว่า DDP นะคะ แล้วก็ตัว Mode of Transport นะคะ เป็น Vessel จะให้ตัว Ship to เนี่ยมัน disable นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้ที่สิ่งที่เขาเขียนออกมา มันยังไม่ได้อย่างที่เขาต้องการนะคะ ก็คือเขาบอกว่ามีปัญหาก็คือ พอเลือก Incoterm เป็น DAP เฉยๆ กล่อง Ship to เนี่ยก็ disable แล้วก็ถ้าเกิดเลือกตัว Mode of Transport เป็น Vessel เฉยๆ เนี่ยไอ้เจ้าตัว Ship to นะคะมันก็ disable เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่เขาอยากได้เนี่ยเขาอยากให้เลือก DAP หรือ DDP แล้วตัว Mode of Transport เป็น Vessel เนี่ยถึงจะค่อย disable นะคะ แล้วก็ตัวด้านล่างเนี่ยเป็นสูตรที่เขาเขียนมานะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยพอเพนดูสูตรแล้วก็เลยรู้นะคะว่าทำไมมันถึงมีอาการอย่างที่เขาบอกมานะคะ ก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยก็คือตอนนี้ที่คุณคนนี้เขาเขียนมานะคะ มันจะเช็ค Incoterm หรือว่าตัว Mode of Transport แยกออกจากกันก็คืออิสระต่อกันนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการใช้ operator ที่ผิดนะคะ เพราะว่าจริงๆ อันนี้มันจะมีการใช้ทั้งการใช้หรือแล้วก็และนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเขียนเป็นหรือมาทั้ง 2 อันเลยนะคะ แล้วก็มีเรื่องของตัว condition false condition false ก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือตัว if เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขก่อนเนาะ แล้วก็ตามด้วยตัว condition ที่เป็น true กับ condition ที่เป็น false นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูตัวเรื่องของการเขียนสูตร if นะคะ ก็ลองไปดูอันที่เพนเคยสอนเรื่อง if เอาไว้ได้นะคะ ทีนี้เราลองมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อันนี้สมมุติว่าเป็น Incoterm นะคะ Incoterm เนี่ยเป็นเรื่องของการส่งออกนะคะ เป็นข้อตกลงว่าผู้ส่งออกกับผู้ซื้อเนี่ยเขาซื้อขายกันยังไงนะคะ ก็อันนี้จะเป็น DAP ใช่ไหม ถ้าเกิดเราบอกว่าอันนี้เป็น DAP นะคะ สิ่งที่พี่เขาเขียนมาอันนี้ก็คือ ถ้าเกิดเป็น DAP มันจะตกกรณีนี้นะคะ ก็คือเจ้า combo box นะคะ ก็คือตัวนี้ อันนี้เป็น combo box 4_1 นะคะ ถ้าเกิดเป็น DAP เนี่ย ก็จะทำให้ตัว display mode นะคะ display mode ของตัว Ship to เนี่ยมัน disable นะคะ อันนี้พอดีเพนแค่แคปหน้าจอปกติมานะคะ แต่ว่าถ้าเกิด disable เนี่ย มันจะคือเป็นลักษณะที่พิมพ์ไม่ได้ เลือกไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอาการที่เขาบอกมานะคะว่าเลือก DAP เฉยๆ ตัว Ship to ก็ disable นะคะ เพราะว่าอันนี้มันตกเงื่อนไขสีส้มนะคะ ทีนี้ถัดไปนะคะ สมมุติว่าเราบอกว่าเออเราจะเลือก Incoterm เป็น DDP นะคะ ถ้าเราเลือกเป็น DDP เนี่ยมันก็มาตกเงื่อนไขนี้นะคะ ก็คือ combo box 4_1 นะคะ เลือกเป็น DDP แล้วก็จะมาตกเงื่อนไขว่า display mode ก็จะเป็น disable เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นอัน ship to ก็จะ disable ไปนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่พี่เขาบอกมานะคะ ก็คือเคสที่ เราเลือกตัว mode of transport นะคะตัวนี้เป็น vessel เนาะ อันนี้ก็จะมาตกเงื่อนไขที่บอกว่าถ้าเกิดเจ้าตัว drop down 2 underscore 1 ตัวนี้เป็น drop down นะคะหน้าตามันเหมือนกันเลยเนาะ drop down กับ combo box แต่อันนี้ก็คือเพนดูจากสูตรที่เขาเขียนมานะคะก็เลยเข้าใจว่าเขาใช้ combo box แล้วก็ drop down อ่ะทีนี้ตัว vessel นะคะ ถ้าเกิดเราเลือกตัว drop down นี้เป็น vessel ก็จะมาตกเงื่อนไขอันนี้เช่นเดียวกันก็คือ disable นะคะ ship to ก็จะไม่สามารถเลือกได้นะคะ ทีนี้สิ่งที่เขาต้องการจริงๆนะคะ มันคืออะไรเราลองมาดูกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยจริงๆ Incoterm เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นการซื้อขายนะคะ เราตกลงกันด้วยเทอมแค่เทอมเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต้องเป็นคำว่าหรือนะคะ สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือเลือก Incoterm เป็น DAP หรือ DDP นะคะ แล้วก็และ mode of transport นะคะเป็น vessel นะคะ ก็คือตัว mode of transport ตัวนี้ต้องเป็น vessel นะคะ แล้วถึงจะให้ตัว ship to ตัวสุดท้ายอันนี้นะคะ มัน disable ถ้าเกิดไม่ใช่เงื่อนไขตามนี้นะคะ ก็จะต้องสามารถเลือกได้เนาะ เพราะฉะนั้นสรุปสิ่งที่เขาต้องการนะคะ ก็คือ Incoterm เท่ากับ DAP หรือ DDP แล้วก็โหมดของ transport นะคะเป็น vessel ก็จะให้เจ้าตัว field ship to เนี่ยมันเลือกไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องเช็ค 2 เงื่อนไข ก็คือเช็คในเรื่องของ Incoterm ว่าเป็น DAP หรือ DDP หรือเปล่านะคะ แล้วก็ตัว mode of transport จะต้องเป็น vessel ด้วย นะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่เขาเขียนอยู่เนี่ยมันเป็น ตัว combo box ที่4 underscore 1 หรือ แล้วก็หรือด้วย drop down ตัวที่เป็น mode of transport นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่มีความเกี่ยวข้องกันระหว่าง 2 ตัวนี้นะคะ มันก็เลยทำงานไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็มีเรื่อง operator ผิด แล้วก็ยังไม่ได้เขียน condition false นะคะ ทีนี้เราจะเริ่มเขียน Power Fx ได้ยังไงนะคะ จริงๆ ตอนนี้เรามี ChatGPT เนาะ เพื่อนๆ สามารถสมัครใช้งานนะคะ เป็นแบบฟรีหรือจะจ่ายเงินก็ได้ แต่อันเนี้ยเพนใช้แบบฟรีเลยนะ เพนก็บอกว่า I want to write Power App which have combo box name นะคะ เพนก็พิมพ์ไป พอดีอันนี้เพนไม่ได้ตั้งชื่อเหมือนของ ที่เขาถามมานะคะ เพนขอตั้งเป็น CMB นะคะที่หมายถึง combo box Incoterm นะคะ แล้วก็บอกว่าเมื่อเรานะคะ when I select value in this combo box นะคะ as DAP ตัว drop down นะคะ DRP ship to เนี่ยจะต้อง disable นะคะ แล้วก็ otherwise นะคะ if I select value in combo box as other นะคะ from DAP ตัว drop down นะคะ อันนี้เพนพิมพ์ผิดนิดนึงเนาะ เพนพิมพ์เป็นตัว F นะ ก็คือ drop down นะ จะต้อง can edit ตัว ChatGPT นะคะเขาก็ตอบเพนมาเนาะ อันนี้เพนเขียนไปแค่เงื่อนไขเดียวแบบง่ายๆเลยนะ ก็คือบอกว่าถ้าเกิดฉันเลือก Incoterm ของ combo box เป็น DAP นะคะ ตัว ship to จะต้อง disable ตัว ChatGPT นะคะเขาก็ตอบมานะว่าเออเธอจะต้อง select ตัว combo box Incoterm นะคะ แล้วก็ make sure ว่ามันเป็นชื่อนี้จริงๆนะที่เธอบอกฉันนะคะ ตัว drop down ก็เช่นเดียวกันนะคะ make sure ว่าตั้งชื่อว่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ไปเซตตัว property ของตัว drop down ship to นะคะเขาก็บอกละเอียดมาเลยนะว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็มีสูตรมาให้ด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเลื่อนลงมาให้ดูนะคะสำหรับตัวสูตรนะคะเขาก็บอกว่าให้เขียนเป็น if แล้วก็ combo box นะคะ selected value เป็น DAP นะคะ แล้วก็เป็น true เป็น false ไปใช่ไหมอันนี้ก็สามารถเอาไปใช้งานเบื้องต้นได้แล้วนะคะ แล้วอันนี้เขาก็บอกเป็น step by step นะคะว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างเนาะ เราสามารถ copy code ตรงนี้ไปใช้งานได้เลยนะคะ อันนี้ให้เลื่อนให้ดูถึงตัวข้างล่างนะคะ ก็มีวิธีการ test ให้ด้วยนะคะ ทีนี้เราลองมาดูของเรากันบ้างนะคะ ก็จริงๆเราต้องการ Incoterm แล้วก็ mode of transport ที่เกี่ยวข้องกันนะคะ แล้วก็ให้ตัว ship to มัน disable นะคะ ก็จะมีหลักๆนะคะ ก็คือ Incoterm DIP mode of transport เป็น vessel จะต้อง disable แล้วก็ DDP vessel disable ตามนี้นะคะ เวลาที่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเริ่มเขียนสูตรเองเนี่ยเพนแนะนำว่าให้เริ่มเขียนจากสิ่งที่ง่าย ๆก่อนนะคะ ถ้าเกิดเราเริ่มเขียนจากสิ่งที่มันยากๆเลยอย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณที่เขาถามเข้ามานะคะอยากได้ในเรื่องของแบบ Incoterm ต้องเป็น DIP หรือ DDP และ Transport นะคะต้องเป็น Vessel อย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเริ่มเขียนไม่ถูกใช่ไหมเราก็เริ่มเขียนจากสิ่งที่ง่าย ๆก่อนนะคะอันนี้เพนก็เลยเริ่มเขียนจากตัวสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ ก็คือให้เริ่มเขียนว่าถ้า mode of transport เป็น vessel ให้ ship to มัน disable นะคะ ก็คล้ายๆกับที่เมื่อกี้เพนไปถามใน ChatGPT นะคะว่าเอ้ยถ้าเกิดฉันแบบ Incoterm เป็นอย่างนี้แล้วช่วย disable ship to ให้หน่อยสิ มันก็จะพอได้ไอเดียเนาะว่าเออเราจะต้องเขียนยังไง เริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้นะ อย่างตัวที่เพนถาม ChatGPT นะคะก็จะเป็นเรื่อง Incoterm กับ ship to แต่อันนี้เพนลองเขียนเป็น mode of transport กับ ship to นะคะก็เริ่มเขียนง่ายๆนะคะ ก็อ้างอิงมาจากที่ ChatGPT บอกเลยก็ได้นะคะ เพนก็ใช้สูตร if ธรรมดา แล้วก็บอกว่าถ้าเกิด drop down mode of transport ของฉันนะคะ ตรงนี้มันมี selected text value เป็น vessel นะคะ ก็ให้ display mode ของตัว ship to นะคะ มัน disable นะคะ แล้วก็ตัวถ้าเกิดมันเป็น false นะคะ ก็ให้ edit ได้นะคะ อันนี้ก็เอาไปใส่ไว้ในตัว property ของ ship to นะคะ เราก็จะได้ของกรณีที่ง่ายที่สุดออกมาก่อนนะคะ ทีนี้เราอาจจะเริ่มเขียนให้มันยากขึ้นนะคะ มีความซับซ้อนขึ้นนิดนึงก็คือให้เจ้าตัว combo box ที่ชื่อว่า Incoterm นะคะ กับตัว drop down ที่เป็น mode of transport นะคะ มันมีการพิจารณาร่วมกันก็คือใช้ and นะคะ เพราะว่าเขาดู2 field นี้ด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดเป็น DIP Incoterm เป็น DIP นะคะ mode of transport เป็น vessel แล้วก็ DDP นะคะ mode of transport เป็น vessel ให้ disable อันนี้ลองเขียนแบบแยกกันไปเลยนะคะ ก็จะได้ออกมาว่า ถ้าเพนเอาตัว ship to นะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ใส่ไปเลยนะคะว่า combo box incoterm นะคะ selected value เป็น DAP และ drop down นะคะ ตัวนี้ mode of transport นะคะเป็น vessel นะคะก็ให้เจ้า ship to นะคะมันใช้ display mode แบบ disable ไป แล้วก็ถ้าเกิดนอกเหนือจากเคสนี้นะคะ ก็ให้ edit ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่1นะคะ DAP อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ DDP ก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้เองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเริ่มซับซ้อนขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็คือมีการเช็คระหว่างตัว control ที่เป็น combo box กับ control ที่เป็น drop down นะคะ เชื่อมกันด้วย and นะคะ เริ่มมีความซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นตัวสุดท้ายและที่เขาอยากได้นะคะ ก็คือมันต้องเชื่อมตรง DAP กับ DDP ตรงนี้ด้วย or นะคะ ก็จะคล้ายๆกับเราเขียนสมการคณิตศาสตร์ธรรมดาเลยนะคะ ก็เพนก็ใช้วิธีง่ายๆนะคะ ก็คือครอบด้วยสัญลักษณ์วงเล็บนะคะ แล้วเพนก็บอกว่าถ้าเกิด incoterm ตัวนี้นะคะ มีค่าเป็น DAP หรือตัว combo box ตัวนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ DDP ตรงนี้นะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยและเนาะ ก็คือ and แล้วก็บอกว่า drop down นะคะ เป็น vessel ก็คือตัวนี้เนาะ drop down vessel ถ้าเกิดมีค่าลักษณะนี้นะคะ ก็จะให้เจ้า ship to display mode นะคะ เป็น disable แล้วก็ถ้านอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ให้มัน edit ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบที่คุณพี่คนนี้เขาถามมานะคะ ก็จะเขียนหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดตอน test ตอนสุดท้ายนะคะ จะ test ยังไงนะคะ ตัว Incoterm นะคะ เพนใช้เป็นสีฟ้าตรงนี้นะคะ สมมุติว่าเราใช้ Incoterm เป็น DAP DDP แล้วก็ FOB นะคะ อันนี้เพนมีแทนสัญลักษณ์ statement หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าประพจน์นะคะ ลองไปหาดูนะคะตรรกศาสตร์ม.4 อันนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็น DAP ก็จะเป็น true ใช่ไหม ถ้าเป็น DDP นะคะก็เป็น true เพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่เขาสนใจเนาะ DAP กับ DDP เนี่ยจะเป็น true แต่ถ้าเกิดเป็น Incoterm อย่างอื่นนะคะ เช่น FOB CIF หรือว่า Ex Work อะไรเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็น false นะคะ ก็จะเป็นตัว F ทีนี้สัญลักษณ์ and ในวิชาตรรกศาสตร์นะคะ มันจะเป็นตัวหลังคาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัว mode of transport นะคะ ก็คือเราสนใจกรณีที่เป็น vessel ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็น vessel นะคะ ก็จะเป็น true แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นนะคะ เป็น truck ก็จะเป็น false เป็น air นะคะ ก็จะเป็น false แล้วเราก็ลอง test ค่าตามตารางความจริงนะคะ ก็มันจะมีวิธีการคิดง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเกิดตัว statement อันแรกนะคะ statement อันแรกเนี่ยหมายถึง incoterm นะคะ ถ้า incoterm นะคะของเราเวลาจะหาค่าให้ครบนะคะ เพื่อนๆก็เขียนไปเลยนะคะว่าแบบมีค่าเป็น true true false false แล้วก็ประพจน์ที่2นะคะหรือว่า statement ที่2เนี่ยก็คือจะเป็นสลับกันเนาะเป็น true false true แล้วก็ false ทีนี้เวลามันเอามาใส่ตัว operator นะคะ ก็คือสัญลักษณ์ and เนี่ย true และ true นะคะ มันจะได้ true แต่ถ้าเกิดเป็น true และ false มันก็ต้องได้ false นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอันนี้ false และ true ก็จะเป็น false false และ false ก็จะเป็น false นะคะ อันนี้ลองไปหาเพิ่มเติมจากค่าความจริงนะคะ ตารางค่าความจริงวิชาตรรกศาสตร์นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นผลลัพธ์ที่เราเขียนเนาะก็คือตัว shift to อันนี้นะคะ ก็จะมีแค่กรณีที่มันเป็นDAP vessel นะคะ ก็คือ statement ที่ 1 true statement ที่ 2 true มันถึงจะ disable เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดจะให้มั่นใจมากขึ้นนะคะ เพื่อนๆอาจจะลองเปลี่ยนเป็น DDP ด้วยก็ได้ อันนี้ถ้าเกิดเราเลือกเป็น DDP vessel มันก็จะเป็น true และ true ก็จะได้ true เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะทำให้เจ้า shift to เนี่ยมัน disable นะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ถ้า Incoterm มันไม่ใช่ DAP DDP แล้วก็ตัว mode of transport นะคะ มันไม่ใช่ vessel มันก็จะ edit ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูตัว Power App ของจริงเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเพนอยู่ที่หน้า Power App นะคะ ก็สำหรับแอปตัวนี้นะคะมีอยู่ 2 สกรีนนะคะ ก็สกรีนที่1เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทางบ้านถามมานะคะ อันนี้เพนลอง preview ให้ดูนะคะสำหรับตัวของ user นะคะ ก็อันนี้เขาบอกว่ามันจะมีปัญหาในกรณีที่เขาบอกว่าเขาเคยลองเลือกเป็น DAP แล้วนะคะ Ship to มันจะ disable ไปเลยนะคะ หรือในกรณีที่สมมุติว่าเขาเลือกเป็นตัว vessel นะคะ ตัว Ship to ก็จะ disable ไปเลย อันนี้มันเกิดจากการที่เขาเขียนสูตรไม่ถูกต้องนะคะ อย่างที่เพนอธิบายไปในช่วงแรกนะคะว่าเขาเขียนสูตรโดยที่เจ้า 2 ตัวนี้นะคะ2 control อันนี้มันยังไม่ได้มีการพิจารณาร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มันทำงานไม่ได้ตามที่เขาต้องการนะคะ แต่ว่าสูตรมันทำงานได้ถูกต้องเลยนะคะ อันนี้ก็ให้ดูตัว display mode property ของ Ship to นะคะ อันนี้เจ้าสูตรอันนี้นะคะ ก็อย่างที่เพนอธิบายไปนะคะว่าของคุณพี่ท่านเนี้ยนะคะ เขาเขียนมาเป็นว่าถ้าเกิด combo box นะคะ มันเลือกเป็น DAP หรือ combo box มันเลือกเป็น DDP หรือตัว transport นะคะ มันเลือกเป็น vessel เนี่ยก็ให้มัน disable ไป แต่ถ้าไม่ใช่ก็ให้มัน edit นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเขาเขียนผิดนะคะ ก็คือเชื่อมด้วยหรือทั้งหมดเลย แล้วก็ยังไม่ได้มีการให้ 2 ตัวนี้นะคะ มันมีการคิดร่วมกันนะคะ ทีนี้ถัดไปนะคะ เพนจะให้ดูตัวที่เพนแก้ให้แล้วนะคะสำหรับตัวสูตรที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็อาจจะมีชื่อที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าที่ทางบ้านถามมานะคะ เขาจะตั้งชื่อตัวพวก control นะคะ ไม่เหมือนกับที่เพนตั้งแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ลองมาดูตัวที่เพนแก้นะคะ revise formula เนาะ อันนี้นะคะสมมุติว่าเพนเลือก Incoterm นะคะเป็นตัว DAP นะคะ แล้วก็เลือก Mode of Transport นะคะเป็น Vessel อันนี้ตัว Ship to มันจะใช้ไม่ได้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดเพนบอกว่าเราจะเปลี่ยนจาก Vessel เป็น Truck นะคะอันนี้ Truck มันจะต้องเลือกได้นะคะว่าจะให้ Ship to ไปที่ไหน แล้วก็ถ้าเกิดเป็น Air นะคะก็ยังเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะทีนี้เราลองเปลี่ยนจาก DAP นะคะเป็นตัว DDP กันบ้างเนาะDDP Air นะคะก็ยัง edit ได้ เป็น Truck ก็ยังต้อง edit ได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็น Vessel จะต้อง edit ไม่ได้นะคะอันนี้จะเป็นสิ่งที่ทางบ้านเขาต้องการแบบนี้นะคะก็จะมีการเขียนว่า Incoterm นะคะเป็น DDP หรือ DAP นะคะก็คือเป็นตัว statement อันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ control ตัวที่ 1 แล้วก็ของ control ตัวที่ 2 นะคะ mode of transport อันนี้จะต้องเชื่อมด้วยสัญลักษณ์และนะคะก็คือเป็นเครื่องหมาย ampersand 2 ตัว แล้วก็ตามด้วยตัว drop down อันนี้นะคะจะต้องเป็นคำว่า vessel นะคะถึงจะให้ตัว property อันนี้นะคะของ ship to เป็น disable ถ้าไม่ใช่ก็ให้ edit ได้นะคะอันนี้ก็จะใส่ไว้ที่ตัว property ที่ชื่อว่า display mode นะคะของตัว ship to นั่นเองนะคะก็เราใส่ สูตรที่ วางไว้ตรงหน้าจอตรงนี้นะคะลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ไปดูว่าชื่อของเพื่อนๆเป็นอะไรนะคะอันนี้เพน copy มาจากตัวอันที่1นะคะมันก็เลยมี underscore -1นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะคะก็ให้ลองค่อยๆเขียนจากสูตรที่ง่ายๆที่สุดก่อนนะคะลองเขียนจากหน่วยย่อยที่สุดก่อนแล้วก็ค่อยเพิ่มความซับซ้อนเข้าไปนะคะเดี๋ยวมันก็จะได้สูตรที่เป็นโจทย์ทางธุรกิจของเพื่อนๆเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจากเป็นบอทกันด้วยนะคะ และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของเราก็สามารถกดปุ่มแตงที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาและขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ